ค่ะ ช่องแม่แอนนี่ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องถูกมนุษย์ป้าอคติค่ะ ช่วงแรกที่หนูมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะ หนูย้ายมาอยู่กับแฟนเนาะ ช่วงแรกมาอยู่ย้ายอยู่กับแฟนค่ะ แล้วก็จะเจอป้าคนนึง เพิ่นเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละ เอ่อ เพิ่นน่ะสนิทกับแฟน สนิทกับแฟนเขาก็เป็นพี่เป็นน้องปกติแหละค่ะ บ่ได้เกินเลยหรอก เขาก็รู้อยู่ แต่หนูรู้สึกว่าแกอคติกับหนู หนูเป็นคนบ่ค่อยพูดค่ะ หนูเป็นคนพูดน้อยมากๆ แล้วทีนี้แกนี่จะชอบจอบเรา จอบเราแนมเรา เวลาเราออกมาข้างนอกนี่ แกก็จะย่างมาแหละ มาคุยกับเรา มาในความแบบเป็นมนุษย์ป้า เอ่อ เป็นป้าที่ดีนะคะ มาในคราบคุณป้าใจดี พูดดี พูดม่วน พูดเพราะ ลูกอย่างนั้น ลูกอย่างนี้ แต่มันมีแฝง ตัวใหญ่จังเลย ลูกอะเป็นคนตัวใหญ่ ตัวสูงใหญ่ อุ๊ย ไม่ค่อยพูดเลย พูดน้อยอะ คนนี้อะเป็นคนพูดน้อย หนูก็คิดว่า อ๋อ แกอาจจะพูดไปจั่งซั้นล่ะ หนูคิดจั่งซั้นเนาะ ไผสิไปคิดหลายเนาะ คนอายุสิบเก้า เราก็บ่ได้คิดหลาย เขาก็แค่ เขาก็อาจจะแค่เว้าไปจั่งซั้นล่ะ เพราะมันก็เรื่องจริง เรามันโตใหญ่ เราเป็นคนพูดน้อย เฮ้ย แต่กูบ่เคยไปนินทาว่าร้ายไผเด้อ แล้วบัดทีนี้เวลาหนู เอ่อ ออกจากเรือนเนาะ ไปทิ้งขยะนี่จะชอบเห็นแกไป เอ่อ อยู่ไกลไกลกับคนอื่นแล้วก็คุยกันแล้วก็แนมมาทางเรา เราก็คิดว่า อ๋อ เขาอาจจะแนมเบิ่งเราทั่วไปนั่นล่ะ ไผสิไปคิดหลายเนาะ เราก็บ่แม่นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยม เขาก็อาจจะแนมทั่วไปหั้นแหละ เอาไปเอามาที่ไหนได้มันเว้าพื้นกูตั่ว อีห่านี่ มึงเว้าพื้นกู อีสัตว์นรก กูรู้ กูรู้แล้ว มึงอะ บัดสุดท้ายอะ กูรู้เลยว่ามึงอคติกับกู อาจสิไปเว้าพื้นทั่วทีปทั่วแดนอยู่ไสก็บ่รู้ล่ะ กูรู้ดี หน้ามึงมันออก มาในคราบป้าใจดี แต่จิตใจอะ มือถือสากปากถือศีล จำไว้เลยทุกคน ไปอยู่ไสอย่าห้ามเชื่อใจคนเต็มร้อย บ่ต้องคิดว่าเขาสิคิดดีกับเราหรือคิดบ่ดีกับเรา เราบ่เฮ็ดหยังให้เขา เราบ่ได้เฮ็ดหยังให้เขาเลย เราก็แค่อยู่ของเรา เราเป็นคนชอบอยู่เงียบเงียบ เราก็อยู่ของเรา มาอคติกับเรา คือจั่งใด ให้ไปเว้าพื้นกับมึงบ่ ให้จุ่มหัวเว้าพื้น ให้จุ่มหัวนินทา ถึงจะเป็นคนดี คนดี แม่คนดี ที่ไหนได้ผ่านมา เก้าปีกูเพิ่งจะตาสว่าง ไปหานินทาว่าร้ายกู นินทานั้นนินทาเรื่องดีดีก็บ่แม่นดอกหวา <laughs> นินทา นินทา นินทาเรื่องชั่วร้ายก็แม่นว่า โอ้ มันมีชู้ อ่า มันขี้ลักขี้ขโมย มันวิ่งราวทรัพย์ มันเป็นฆาตกร บ่แม่น มันเป็นคนพูดน้อย เป็นคนไม่ดี ตัวใหญ่ คนตัวใหญ่ คนตัวดำ เอ่อ ลองหันไปเบิ่งเจ้าของดู บ่เว้าดอกค่ะว่าเป็นจั่งใดสภาพอะ บ่เว้า เบิ่งหันไปเบิ่งลูกเจ้าของดู โอ้โฮ เป็นจั่งซี้ล่ะ คนที่ เอ่อ พวกปมด้อยค่ะ พวกมีปมด้อย พวกมีปมด้อย พวก อ่า แกจะมา บางครั้งแกจะมาในลักษณะว่าเปรียบเทียบรูปร่าง เว้าว่าเรารูปร่างใหญ่ เว้าว่าเราตัวสูง เว้าว่าเรานี่ตัวผอม เว้าว่าเรานี่ตัวดำ บ่มีความดีอะ เป็นคนบ่มีความดีเลยอะ ก็คือในที่นั้นคือเป็นสิ่งที่เขาบ่มีเลย เขาบ่ได้สูงค่ะ คนคนนี้ เขาบ่ได้ผอมค่ะ และเขาบ่แม่นคนเงียบ เขาเป็นคนปากบ่ดีค่ะ อืม นี่แหละประสบการณ์เจอมนุษย์ป้า เดี๋ยวจะมาเล่าอีก วิดีโอมันเกินห้านาทีบ่ได้